รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ทไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทุกถิ่นฐานเรามาร่วมด้วยช่วยกันอยู่เย้าเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน โควิด -19 ที่กลายเป็นข่าวทำเราวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ห่างกันไว้ และดี ด้วยความห่วงใยพี่น้องหญิงชายอย่าได้เสียขวัญคนไทยไม่เคยทิ้งกันบ้านใครบ้านมันไปก่อนตอนนี้ โรคร้ายข้ามชาติกำลังระบาดมากขึ้นทุกทีเราต้องร่วมสามัคคีเพื่อหาวิธี ป้องกัน หยุดเชื้อเพื่อชาติทางการประกาศร่วมมือร่วมใจไม่ว่าอยู่แห่ง หนใด กักตัวเองไว้ อย่าไปสังสรรค์ ประคองชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันคุณหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการแค่กำลังใจ อย่าไปโทษใครขอให้เข้าใจเรื่องราวข่าวสารปิดเมืองคือมาตรการให้คนอยู่บ้านสกัดโรคร้าย พี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเรามาร่วมใจหยุดเชื้อ เพื่อชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณวันนี้ขอพาท่านผู้ชมขึ้นอีสานเหนือไปที่อุดรธานีที่จังหวัดอุดรธานีมีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีเป็นแหล่งผลิตบุคลากรทางการเกษตรที่สำคัญอย่างยิ่งมีอายุยาวนานมากกว่า 80 ปีที่วิทยาลัยแห่งนี้ครั้งหนึ่งกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์พระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นตรงกับวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2533 พระองค์ท่านทรงปลูกไม้ให้เป็นที่ระลึกกับสถานศึกษาแห่งนี้คือต้นแก้วเจ้าจอมเรื่องราวความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกับพี่น้องเกษตรกรจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
กับผมดร.ณัฐศักดิ์สำราญรื่นผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีของเราครับตั้งขึ้นจากโรงเรียนประถมวิสามัญกสิกรรมหมากแข้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2475 ปี 2539 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี ปัจจุบันวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีมีการจัดการเรียนการสอน 3 หลักสูตรด้วยกัน ดังนี้ หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในสาขางานการผลิตพืช การผลิตสัตว์ ช่างเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร ผลิตสัตว์น้ำ และโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท หรือว่า อสกช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มีสางานพืชไร่ พืชสวน การผลิตสัตว์ ช่างกลเกษตร อุตสาหกรรมเกษตร เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และโครงการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเกษตรสำหรับผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และยังได้เปิดสอนในระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ในด้านการจัดการของด้านฟาร์มเด่นนะครับ1สถานศึกษา 1 ฟาร์มเด่น เราได้มีการจัดการเรียนการสอนในแผนกวิชาประมง โดยการผลิตลูกปลานิลและปลาหมอแปลงเพศ การเลี้ยงปลาในบ่อดิน ซึ่งมีแห่งเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วิไลยังได้นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ให้แก่ชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 16 หมู่บ้าน จนได้รับรางวัลชนะเลิศตามโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ความภาคภูมิใจ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดงานประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 11 ของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวิทยาลัยเกษตรกรรมอุดรธานีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2533 และพระองค์ท่านได้ทรงปลูกต้นแก้วเจ้าจอมซึ่งเป็นต้นไม้ที่ระลึกในงานครั้งนั้นด้วยซึ่งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับเราชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีเป็นอย่างยิ่งครับ
การเสด็จพระราชดำเนินของพระองค์ท่านนำมาซึ่งความปลาบปลื้มของพระสงฆ์นิกรไม่เฉพาะบุคลากรในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีเท่านั้นแต่หมายรวมถึงเกษตรกรทั่วทั้งประเทศพักโฆษณาสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง ปลาพระราชทานคือปลานิลเป็นที่รับรู้กันว่าบ้านเมืองของเราปลานิลซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 วันนี้ Modern College จึงอยากพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีซึ่งสร้างบุคลากรด้านการประมงโดยเฉพาะปลานิลแปลงเพศเป็นการเฉพาะนี่คือเรื่องราวที่จะพาท่านผู้ชมมาชมปลานิลแปลงเพศ Modern College ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีครับ
คือเริ่มต้นเลยนะครับปลานิลเนี่ย ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเพราะตัวเมียเขาจะอมไข่ไว้ในปากทำให้การเจริญเติบโตเขาเนี่ยจะช้าเพราะว่าเขาอมไข่ไว้ประมาณ 7-10 วันเขาจะฟักเป็นตัวนะครับตัวลูกเขาจะฟักเป็นตัวแล้วก็คายลูกออกมาส่วนตัวผู้นี่ก็จะกินอาหารตลอด 30 วันใน 1 เดือนนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยรอบข้างวิทยาลัยเกษตรอุดรจะมีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลเป็นจำนวนมากเราก็ทำลูกปลานิลแปลงเพศขึ้นมาเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรปลานิลแปลงเพศก็คือปลาที่ถูกเขาบอกว่าปลาเนี่ยนะครับเกิดมาใหม่ๆเนี่ย เขายังไม่รู้เขาเป็นเพศอะไรถ้าเขาได้รับฮอร์โมนตัวผู้เยอะเขาก็เป็นตัวผู้ถ้าเขารับฮอร์โมนตัวเมียเยอะก็เป็นตัวเมียเราก็เลยเอาฮอร์โมน 17 อัลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศผู้นะครับมา ผสมอาหารให้เขากินในอัตราส่วน 60 มิลลิกรัมต่ออาหาร 1 กิโลเพื่อเหนี่ยวนำเพศให้เขาเป็นเพศผู้เราจะทำการเอาพ่อแม่พันธุ์เนี่ยใส่กระชัง 5x7 นะครับโดยใส่กระชังหนึ่งเนี่ยตัวผู้เนี่ย25 ตัวกับตัวเมีย100 ตัวก็คืออัตราส่วนตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย4ตัวหรือประมาณ3ตัวต่อตารางเมตรนะครับใส่ลงไปในกระชังหลังจากนั้น 7-10 วันนะครับเราก็จะทำการลูดกระชังรวบรวมแม่ปลากับพ่อปลามาจุดเดียวแล้วก็เลือกเอาตัวที่ไข่นะครับแล้วก็เก็บไข่ไข่ปลานิลจะแบ่งเป็น5 stage นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาขึ้นมาฟักบนโลงเพาะฟักนะครับโดย stage ที่1 2 3 เราจะฟักในกลวยส่วน 4 5 เราก็จะเอามาวนในถาดแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะย้ายลูกปลาที่ฟักแล้วนะครับหรือ stage ที่5เนี่ยลงไปที่บ่ออนุบาลพอได้เปอร์เซ็นต์เพศที่เราต้องการนะครับเราก็จะย้ายลูกปลาเนี่ยมาอนุบาลในบ่อดินจนได้ขนาดประมาณ5เซนนะครับเราถึงจะเอาขึ้นมาจำหน่ายให้ลูกค้าในตัวละ1บาทจุดเด่นของการทำตรงนี้ก็คือ1นะครับเกษตรกรเนี่ยได้ลูกปลาที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วจับต้องได้นะครับ2นะครับนักศึกษาเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงๆนะครับได้ประสบการณ์จริงแล้วก็3ปลาเนื้อที่เราผลิตออกไปนะครับจะเป็นปลาที่ ไม่ใช้สารเคมีในการเลี้ยง ผู้บริโภคได้รับอาหารที่ปลอดภัย
ผมอยู่ที่ตลาดกอไผ่อุดรธานี สถานที่แห่งนี้เดิมเป็นสถานที่เพาะพันธุ์กิ่งไผ่จำหน่าย มีกิ่งไผ่นานาพันธุ์ แต่วันนี้แปลงจากตลาดที่ขายพันธุ์ไผ่เป็นตลาดที่ขายสินค้านานาชนิด ที่นี่จึงเป็นที่ให้กำเนิดเพชรเกษตรเม็ดงามของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี เชิญติดตามรับชมเรื่องราวของเขาครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่จังหวัดอุดรค่ะ มาพบกับศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยีอุดรธานีรุ่นที่ 15 ค่ะ เจ้าของสวนกอไผ่ธนสุขค่ะ คุณธินกรพิธนสุขค่ะ เขาเริ่มต้นในการเปิดตลาดกอไผ่ได้อย่างไร มาพูดคุยกับคุณธินกรกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณธินกร
ครับผมสวัสดีครับ
อยากให้คุณธินกรช่วยแนะนำตัวให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อธินกรพิธนสุขนะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรกรรมอุดรธานีนะฮะสมัยก่อนเรียกวิทยาลัยเกษตรกรรมอุดรธานีรุ่น
ค่ะ
15 นะครับก็จบทั้งปวชและปวส ที่นี่เลย
ค่ะ
นะครับ
ตอนเรียนที่วิทยาลัยเกษตร
ครับ
เทคโนโลยีอุดรธานีเนี่ยจบมาจากสาขาอะไรคะ
ตอนนั้นนะฮะพอจบมศ3เป็นรุ่นนะฮะก็มุ่งหน้าเลยมาต่อที่วิทยาลัยเกษตรกรรมอุดรธานีในสาขาพืชกรรมเพราะว่านะครับชอบมากในเรื่องของพืชนะครับตอนนั้นมาสอบยากมากทั้งสอบทั้งทฤษฎีสอบทั้งภาคปฏิบัตินะครับกว่าจะสอบเข้าได้นะครับยากมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสอบเข้าแล้วก็เรียนต่อ
ค่ะ
นะครับ ที่วิทยาลัยเกษตรกรรมอุดรธานี
จบแล้วมาเปิดตลาดสวนกอไผ่เลยไหมคะ
ไม่ครับนะครับพอดีพอจบทางด้านพืชแล้วพืชกรรมแล้วนะครับช่วงนั้นเราก็ ถือว่าเราชอบในด้านของการตกแต่ง ไม้ดอกไม้ประดับในชอบมากเลยนะครับก็ไปเรียนต่อในสาขาที่ตัวเองชอบนะครับในสาขาพืชสวนประดับ พอกลับออกมาแล้วก็ไปอยู่งานฝ่ายวิจัยของบริษัทอยู่ระยะหนึ่งจนกระทั่งนะครับ ช่วยนะครับอยู่ที่สถาบันราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏตอนนี้นะครับเป็นฝ่ายออกแบบแลนด์สเคป
อยากให้พูดถึงจุดเริ่มต้นนะคะที่เป็นจุดประกายทำให้พี่มาเปิดตลาดสวนกอไผ่พี่ได้ไอเดียยังไงมาทำตลาดแห่งนี้
ช่วงนั้นนะฮะเราทำพันธุ์ไผ่ขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำการแยกเง่าพอขายเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับก็มามองดูว่าสวนไผ่แล้วก็มันก็สวยอยู่นะครับตอนนั้นช่วงโควิดรอบแรกเลยนะครับซึ่งทุกคนตกงานทุกคนไม่มีงานทำกลับมาจากกรุงเทพเราจะทำยังไงถึงจะช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ นะครับแม่ค้าแม่ขายก็กลับเข้ามานะครับไม่มีงานทำก็เลยว่าเอางี้ดีกว่าเรามีสวนไผ่ของเราอยู่7ไร่เราเปิดสวนไผ่ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นที่ค้าที่ขายของแม่ค้าผมก็เลยสำรวจดูแล้วก็ออกแบบแลนด์สเคปที่นี่ดูว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะทำตลาดในสวนก็เลยชวนแม่ค้าแรกๆก็มา 4-5 คนนะครับไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
ค่ะ
ป่าไผ่อะไรจะมีตลาดนะครับเขาบอกหลังจากนั้นเราลองวางแปลนแลนด์สเคปดูจนกระทั่งตอนนี้นะครับกลายเป็นป่าไผ่ที่มีตลาดด้านใน
คุณธินกรได้เอาองค์ความรู้ที่วิทยาลัยเกษตรให้มาเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการจัดการตลาดกอไผ่อย่างนี้ไหมคะ
ครับ ครับวิทยาลัยเกษตรเราสอนให้ นักศึกษานะครับเป็นนักสู้และก็นักเขาเรียกว่าเป็นจิตอาสา นะครับของเรานะครับปัจจุบันนี้ก็คือเรายังสามารถเปิดให้องค์กรต่างๆไม่ว่าหน่วยงานรัฐหน่วยงานภาคเอกชนโดยเฉพาะสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามา ดูงาน นะครับที่ผ่านมาก็สถานศึกษา ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้ามา ดูงานเรื่องของพันธุ์ไผ่เรื่องของการขยายพันธุ์ไผ่นะครับเรื่องวิถีแนวทางอัตลักษณ์วิถีของชีวิตของชนชาวอีสานเป็นยังไงบ้างที่นี่ก็กลายเป็นนะครับถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง
คุณธินกรอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากทำการเกษตรคะ
อยากฝากถึงน้องๆนะฮะชาวเกษตรทุกท่านนะครับอย่าคิดแค่ว่าทำฟาร์มปลูกผักขายนะครับหรือทำฟาร์มขายวัวนะครับขายโคนมทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แต่อยากให้มองลึกไปถึงว่าในระยะยาวเลยก็คือว่าทำฟาร์มอยากจะให้เป็นกลายเป็นเชิงท่องเที่ยวเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะฮะมันจะยั่งยืนและก็ถาวรและอีกอย่างหนึ่งเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนี่ยฮะตอนนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้คนก็จะไม่เที่ยวที่อื่นไม่เที่ยวที่หรูหราแต่เขาจะมุ่งเน้นไปเที่ยวที่ธรรมชาติในป่าหรือในฟาร์มอะไรต่างๆนะครับขอให้เล็งไปที่เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับเป็นหลักเราก็จะสามารถ
หันกลับมา ธรรมชาติ
อยู่ในระยะยาวได้ อยากฝากไว้ตรงนี้ครับผมครับผม
ก็ขอบคุณคุณธินกรมากค่ะที่มาเสียสละพูดคุยในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะมู่ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับผม
กูรูเกษตรวันนี้ถาวรงานยางหวายจะพาท่านผู้ชมไปพบกับความสุขที่ทุกชีวิตสัมผัสได้เชิญชมเรื่องราวของเขาครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นเกษตรแบบผสมผสาน หลากหลาย เช่นมีด้านทุกด้านก็คือด้านประมง ด้านพืช ด้านสัตว์ แล้วก็ ทำนา นี่คือนิยามของเกษตรทฤษฎีใหม่ ขั้นตอนการทำเกษตรทฤษฎีใหม่คือ วิเคราะห์พื้นที่โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน เช่นต้องมีสัดส่วนในการทำพื้นที่ทำนา มีสัดส่วนในการพื้นที่เลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีสัดส่วนในการเพิ่มพื้นที่ปลูกต้นไม้ไม้หมากไม้หลากไม้ผล แล้วก็มีบ่อสำหรับเก็บกักน้ำไว้ใช้ แล้วก็ด้านประมง นะครับ แล้วก็มีที่อยู่อาศัย นี่คือการวิเคราะห์พื้นที่ของสัดส่วนของพื้นที่ของเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เราต้องพึ่งตนเองให้มากที่สุด ก็คือหมายความว่า 1 เราจะต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ โดยเน้นอินทรีย์ให้มากที่สุด เคมีนี้จะไม่ใช้เลย หรือใช้ก็น้อยมากนะครับ ไม่ใช้ในด้านเกษตรอินทรีย์ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอกมูลสัตว์ มูลวัว มูลควาย มูลหมูไก่ได้ทั้งหมด เสร็จแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาใช้กับการปลูกพืช กับการลงแปลง กับการให้เป็นการให้ปุ๋ยพื้นที่แปลงนาแล้วก็ต้นไม้นะครับ ส่วนในด้านประมงก็เช่นเดียวกัน เราก็เตรียมบ่อแล้วก็ให้ใช้ปุ๋ยคอกพวกนี้เป็นการสร้างแพลงก์ตอนเพื่อที่จะให้ปลาได้เป็นอาหารของปลานะปลาตัวเล็กตัวน้อยเราต้องใช้พวกจุลินทรีย์หรือแพลงก์ตอนพวกนี้เป็นอาหารในเบื้องต้น ข้อดีของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือว่ามันเป็นเกษตรแบบผสมผสาน มันเป็นเกษตรแบบหลากหลาย แต่ละพืชแต่ละอย่างเนี่ยมันสุกไม่พร้อมกัน อันพืชอย่างนี้สุกเดือนนี้พืชอย่างนี้สุกเดือนนี้พืชอย่างนี้สุกเดือนนี้เดือนนี้ นั่นก็หมายความว่าใน1ปีเนี่ย เราก็จะมีหมากผลได้เก็บขายได้กินอยู่ตลอดปี ไม่เหมือนเกษตรแบบเชิงเดี่ยว คือถ้าเป็นเชิงเดี่ยวก็คือปีหนึ่งครั้งหนึ่งจบ อันนี้มันจะเป็นหลากหลาย เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะให้หมากให้ผลไม่พร้อมกัน นี่คือข้อดีของเกษตรทฤษฎีใหม่
เริ่มต้นจากการมีพื้นที่และมีพันไม้จำหน่ายกิ่งพันธุ์จำหน่ายผลผลิตแต่ธุรกิจการเกษตรแปลงไปได้มากมายแต่ต้องตั้งต้นนับหนึ่งจากเรื่องราวของเกษตรครับพักโฆษณาสักครู่ครับอัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะแท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสียระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่ายสะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ BK ใบบัวเบิก TT ออยวิตามิน C&E ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิด อยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดล่ะครับ มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ทั่วประเทศ
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้า
่
นี่มันอุปกรณ์จาก HIP ทั้งนั้น ไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
ที่อยู่ในมือผมคือแหนแดง วันนี้จำหน่ายกันที่กิโลละ 100 บาท ถ้านำไปสกัด กลายเป็นอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมูลค่าเพิ่มมากขึ้นกว่านี้แน่นอน การสกัดที่ว่านี้เป็นนวัตกรรมที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรื่องราวของ108นวัตกรรมที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีแหนแดงน่าสนใจมาก ถ้าท่านผู้ชมสนใจต้องติดตามครับ
แหนแดงนะคะเป็นพืชตระกูลเฟิร์นชนิดลอยน้ำนะคะ ในตัวแหนแดงนะคะจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะ ที่อาศัยอยู่ใต้พงใบของแหนแดงนะคะ ที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาให้แหนแดงใช้ในรูปแบบของแอมโมเนียมค่ะ ซึ่งไนโตรเจนในแหนแดงนะคะ จะมีไนโตรเจนทั้งหมดนะคะ 3-5% ซึ่งมากกว่าพืชตระกูลถั่วนะคะ ที่มีแค่ 3% ค่ะจากปัจจุบันนะคะคือเราจะใช้พีทมอสในการนำมาเป็นวัสดุเพาะกล้าค่ะ แต่พีทมอสนะคะในปัจจุบันมันมีราคาที่แพงแล้วก็หาซื้อยากค่ะ ต้องนำจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาในประเทศไทยแล้วเราก็ต้องรอนานค่ะ เรานะคะก็เลยศึกษาในแหนแดงอยู่นะคะ ที่มันมีธาตุไนโตรเจนสูง เราเลยนำแหนแดงนะคะมาทำเป็นวัสดุเพาะกล้า
ในแหนแดงนะคะจะให้ธาตุอาหารสูงใช่ไหมคะเราก็เลยได้มีการพัฒนาค่ะก็คือการนำมาสกัดเป็นแหนแดงน้ำค่ะแล้วก็ได้นำมาพัฒนาเป็นวัสดุเพาะกล้าที่มีคุณภาพสูงค่ะแล้วเราก็ได้มีการวิจัยพบว่าวิธีการที่ 11 นะคะก็คือการใช้แหนแดงพีทมอสขุยมะพร้าวแกลบดำแล้วก็มูลค้างคาวนะคะทำให้ต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีค่ะน้ำหนักแห้งได้ดีค่ะแล้วก็ทำให้ผลผลิตดีกว่าของการใช้พีทมอสแบบเพียวๆค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำแหนแดงสดนะคะไปตากแห้งค่ะเมื่อแหนแดงแห้งแล้วเราก็จะนำไปปั่นค่ะแล้วก็นำมาผสมกับวัสดุอื่นนะคะเช่นขุยมะพร้าวแกลบดำมูลค้างคาวแล้วก็พีทมอสค่ะแล้วก็นำมาผสมกันแล้วก็นำไปใส่บล็อกเพื่อ ใช้ปลูกต่อไปค่ะ จากการพัฒนาเป็นวัสดุเพาะกล้าในบล็อกนะคะ เราก็ได้มีการพัฒนามาเป็นแหนแดงสกัดน้ำด้วยค่ะแหนแดงสกัดน้ำก็คือสามารถใช้ฉีดพ่นทางผิวใบของพืชค่ะ ก็คือให้เป็นปุ๋ยน้ำค่ะ ส่วนวัสดุเพาะกล้าก็คือเป็นวัสดุเพาะกล้าค่ะ ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือได้มีการส่งประกวดค่ะ ก็คือได้รางวัลชนะเลิศมาของระดับจังหวัดนะคะ แต่ว่าการต่อยอดตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงพัฒนาค่ะ เรายังไม่ได้ส่งขายค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาสูตรค่ะ ค่ะสำหรับในอนาคตข้างหน้านะคะ เราคิดว่าเราจะนำมาต่อยอดคุณภาพให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อส่งขายให้เกษตรกรต่อไปค่ะ
K-Farm วันนี้ยังอัดแน่นด้วยสาระดีๆเช่นเคยกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราพบกันอย่างนี้ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณท่านผู้ชมยังสามารถติดตามได้ผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่าถ้าจะกรุณาแชร์เพจไปยังกลุ่มต่างๆที่ท่านชื่นชอบเพื่อกระจายสิ่งดีๆให้สู่สังคมทางรายการจะขอบพระคุณมากเท่านั้นไม่พอท่านยังสามารถติดตามเราได้ผ่าน YouTube ช่อง K-Farm TV นั่นก็สามารถเผยแพร่ไปยังพี่น้องประชาชนคนที่ท่านรักได้เช่นเดียวกันวันนี้ K-Farm ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร 02-053-4588 ID Line 065-621-8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร 083-089-1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ศูนย์ประชุมสัมมนาเทพนครโรงแรมเทพนครและโรงแรมอุนวาเลสจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง